ผ้าส่องชาวเน็ตยังทึ่งกับน้องชิกิต้าไม่หาย ชี้ kpop มีสั่นสะเทือน ไลค์พุ่ง YG ต่อ Test Profile ของน้อง RORA สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตเรื่องราวค่ะ เกี่ยวกับน้องๆ BABYMONSTER กันสักนิดนึง อย่างที่เราทุกคนได้ทราบกันนะคะ มีเด็กฝึก BABYMONSTER ทั้งหมด เจ็ด คน มีน้องเด็กไทย สอง คน คือน้องแคนนี่ชิกิต้าอายุ สิบสี่ ปี และน้องแพร PHARITA อายุ สิบเจ็ด ปีนั่นเองค่ะ หลังจากวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมได้มีการประกาศประเมินครั้งสุดท้าย ว่า YG จะพาน้องๆทั้ง เจ็ด คนไปด้วยกัน มีน้องแพร PHARITA น้องแคนนี่ชิกิต้าสองเด็กไทย น้องรูกะ น้องอาสา น้องอายอน น้องฮารัม น้อง RORA แล้วก็ยังได้ปล่อยเพลง Dreams ออกมานะคะ ซึ่งเป็นเพลงก่อนเดบิวต์ไม่ใช่เพลงเปิดตัวแต่อย่างใดค่ะ แล้วก็มีสมาชิกทั้ง เจ็ด คนพร้อมที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าพร้อมกัน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะคะ ทาง YG ได้ปล่อยน้องแคนนี่ชิกิต้าออกมาค่ะ แฟนๆ บอกว่า YG แปลว่าอิสระจริงๆค่ะ เขาได้ปล่อยรูปน้องชิกิต้าออกมาเป็น Test Profile สาม รูปอย่างเป็นทางการ Photo by สองพันยี่สิบเอ็ด Before Debut ปล่อยเซตรูปออกมาคนแรกนะคะ ต่อมาค่ะก็เป็นรูปเซตของน้อง RORA ปล่อยออกมา สาม รูปเช่นเดียวกัน ลุคก็แตกต่างกันนะคะ ใส่เสื้อผ้าไหมพรมสีสันสดใส ลุคจะออกแนวน่ารัก มีความน่าค้นหาไปในตัว มีลุคผมยาวแต่งหน้าเบาๆ ให้ความรู้สึกถึงมีความสดใสออกแนวน่ารัก มีความน่าค้นหาไปในตัว ลุคก็ผมยาวนะคะ ซึ่งน้อง RORA และน้องชิกิต้านี้ให้อารมณ์ต่างกันค่ะ น้อง RORA นี้จะให้อารมณ์ถึงความอ่อนหวาน แต่มีความซ่อนเปรี้ยว ดูมีความจี๊ดๆ คลิปนี้นะคะ แอดพาทุกคนมาดู React Comment ชาวเน็ตกันบ้างค่ะ หลังจากที่ทาง YG ได้ปล่อยเซตรูปของน้องชิกิต้าออกมา ซึ่งปล่อยออกมาได้ สอง วันก็ยอดไลค์ก็พุ่งขึ้นสูงนะคะ แตะหนึ่งล้านสามแสนไลค์ยอดคอมเมนต์ก็เกือบ สองหมื่น คอมเมนต์ด้วยกันค่ะ แฟนๆ ต่างก็แสดงความคิดเห็นกันว่า ร้อนแรงมากชิกิต้าเธอสวยมากขึ้น ออร่าชิกิต้าพุ่งสูงมากจริงๆ เธอคือราชินี kpop ในอนาคต เจ้าหญิงจากประเทศไทยและไอดอลอัจฉริยะ พลังของชิกิต้าคือ หนึ่งจุดห้า ล้านไลค์ ชิกิต้าเธอเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์โดยธรรมชาติ ราชินีแห่ง YG ในอนาคต ชิกิต้าคืออันดับที่หนึ่งในอนาคต ว้าว เด็กวัย สิบสี่ ปี ออร่าพุ่ง ฉันประทับใจมาก ฉันชอบจมูก ปากตา สมบูรณ์แบบเหมือนกับตุ๊กตา ความสวยของชิกิต้าจะฆ่าฉันได้จริงๆ ชิกิต้าฉันรักคุณ เธอสวยน่ารักมาก ชิกิต้าดาวส่องแสงยอดเยี่ยมจริงๆ เธอมีใบหน้าที่สวยน่ารักในเวลาเดียวกัน สายเลือดของคุณชิกิต้าคือสตาร์ที่ส่องแสง ราชินีคนต่อไปของ kpop เธอคือคนพิเศษของ YG เลยนะ ซุปเปอร์สตาร์ตัวน้อยของฉัน ชิกิต้า เธอสวยจริงๆ มีความงามไม่เบื่อเวลามอง เธอเป็น queen เธอสมควรได้เป็น visual ของกลุ่มชิกิต้าสวยมาก ราชินีจริงๆ เธออายุเพียง สิบสอง ปีเท่านั้นกับรูปนี้เธอสวยมาก Baby Monster ตัวจริง แค่ทำให้บริษัทอื่นตกใจ ชิกิต้าโด่งดังและสวยงามแค่ไหน ชิกิต้า YG รู้พลังของเธอคนนี้อย่างแท้จริง ฉันยังทึ่งกับความสวยของคุณมาจากประเทศไทย บราซิลฉันตกหลุมรักเธอเข้าแล้ว เธอสวยมาก ฉันรักเธอ โอ้พระเจ้าช่วย ชิกิต้าเหมือนขึ้นปกนิตยสาร ชิกิต้าดูเหมือนนางแบบมืออาชีพ สวยน่ารักเท่ครบในคนเดียว ชิกิต้าเท่ cool มาก คือเจ้าหญิงตัวน้อยของเรา เธอเป็นสาวน้อยที่มีพลังในตัวสูงมากๆ และพระเจ้าช่วยชิกิต้ายอดเยี่ยมมาก ชิกิต้าสวยงามที่สุด นี่ก็คือ React คอมเมนต์บางส่วนเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่แฟนๆ ทั่วโลกออกมา React แสดงความคิดเห็นนะคะ ต่อเซตรูปของน้องชิกิต้าหลังจากที่ทาง YG ปล่อยออกมาเป็นคนแรกนั่นเองค่ะ เช่นเคยทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ